ว่าให้หาเอาปริญญาลูกหลาน
มามันถ่ายถ่าย
จากไปนอกตรง
เหมือนแบบมันเป็นชั้นน้
บุรีรัมย์บอก
ใช่อายน้ำไง
บ้านเลยถึงบ้านถึงเรือนเปิดประตูเจอสตางค์เปิดหน้าต่างเจอทองเงินไก่กองทองไหลมา
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Indie Channel แล้วก็
เพราะบุญที่ทำด้วยจิตด้วย
ก็
อินดี้พา
ใจที่
รวยนะคะ
รวย
ปรารถนาลงเอาไว้
วันนี้เรามาที่วัด
เนาะเป็นปัจจัยสำคัญกับีบุญของพี่น้องของเรา
ไตรสามัคค นะคะ มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะแล้วก็
นะครับ นั่นคือสิ่งที่พี่น้องของเราได้ร่วมกันทำก็เป็น
ขอโชคขอลาภหลวงปู่ด้วยนะคะ และทราบว่าหลวงปู่สวงก็อยู่นี่เหมือนกันนะคะ
เขาบอกจะเป็นเศรษฐีต้องลงทุนอยากเป็นนักบุญต้องให้ทาน
เดี๋ยววันนี้ต้อง พาเดินเที่ยวชม
อยากเป็นนายพรานต้องเข้าป่า
วัดไตรสามัคคีนะคะ ไปดูบรรยากาศข้างในเนาะ
อยากสมปรารถนาก็มาที่กอง
เชิญค่ะ
เชิญค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นแล้วก็ไป
บริการพี่น้องของเรามาทำกันแล้วล่ะตอนนี้สมปรารถนาไปแล้วเด้อ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะ
นะครับมีต้นไม้ต้นหนึ่งเนาะอัชปรินิโคตมาถึงประเทศไทยเขาเรียกว่าต้นสมปรารถนาในกำลังขอบคุณกันนะครับ
ไปค่ะ
ขอบคุณไปยังสุภาพบุรุษผู้ใจดีสุภาพสตรีผู้ใจงามนะตั้งจิตจากไกลตั้งใจมาจากบ้านเนาะนะครับ
ไหว้ เราต้องไหว้
กราบขออนุญาตเรียนฝากอีกนะครับหนึ่งเที่ยวเนาะ
หลวงพ่อประทานพรก่อนนะคะ
นะครับในการใช้จ่ายสร้างพระใหญ่ของเราตอนนี้นะครับมีแต่โครงสร้างใช้จ่ายไปแล้วนะห้าแสนหลักพระต้นที่ตะวันร่วมกันบริจาคและก็ร่วมกันไป นะครับทาง วัดของเราก็เลยจัดสร้างพระ สมเด็จองค์ใหญ่นี้แหละนะครับ ก็ขอบคุณที่เดียวกับพี่น้องของเราสาธุชนจากใกล้ไกล ผีไม่หลอกแม่บ่แม่ นะคนมีบุญก็ว่า นอนกลางมุงยุ่งวการดำ เคยเป็นเณรน้อยอุปถาก พ่อไปไหนเอาบุรีไปตาม ไปอยู่บนก็ไปตามพอมาเป็น ตำรวจได้อยู่คนละข้างพ่ออยู่บ้านกรวดทหารนะครับไปอยู่ไกลเลย
ร่มเย็น
ไปมาก็มีภรรยาอยู่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ลมเย็นมาก มีโคมประดับ ริมทาง
เนาะ โอ้ย
เดี๋ยวเราไปดูเกาะหน้ากันนะคะ
นี่นางมะลินึกว่านายมะลินะ เกือบนามสกุลเหมือนผู้พูดเลยลูกหลาน นาง นางหรือมันนายนี่
อันนี้
มะลินี่ไหมสังทอง
บูชาผ้าไอ้บูชาเสื้อ
บูชา
นางบอก
บูชาเสื้อ
เอ่อ
จ้ะ
ฮะ ไหนนางบุญมี
โซนนี้ก็จะเป็นโซนทางเข้าห้องน้ำนะคะ
นายบุญมี ไม่อยู่บ่นางบุญมี
หลวงปู่สวงฝั่งโน้น
อยู่ใส่
เดี๋ยวไปกราบไหว้
โอ้ปีพี่โอ้คำบนนี่กำลังอ่านคำบนลูกนางโอ้
เดี๋ยว ไปชม เมืองบาดาลก่อนค่อยไปขอโชคหลวงปู่กันนะคะ
พ่อกำลังเบิ่งคำบนนี่เห็นมะลิเลยมะลิสะทองจากบ้านหนองแคน
ไปค่ะ
หมู่สามตำบลศรีอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษลูกหลานเอ้ยก็เลยคิดถึงว่าเอ๊ะนามสกุลเราเนี่ย นายมะลิสะทอง โอเคลูกหลานเขาบริจาคหนึ่งร้อยบาทพี่น้องของเราจากอำเภอขุนหาญลูกน้อย
สวยงามมากค่ะ มีของใหญ่ด้วยนะคะ
มาจากนั้นนายบุญมีนางบุญโฮมเนาะเออ บุญมีกับบุญโฮมป้าประกอบกันจะลูกหลาน นับว่าบุญร่วมน้ำหลุดนะครับ พี่เลิศนามสกุลพี่เลิศเนาะหนึ่งร้อยบาทจากนั้นนางกรลพันธ์ นะครับคิดดี
ฟังเข้าชมค่ะ
โอ้โทษคิดดีจริงนะครับเด็กหญิงขวัญชีวา นะครับสิงหะลูกเออสิงหะหนึ่งร้อยบาทนะลูกเนาะ
แต่ร้อนมากนะคะท่านผู้ชม
น่าจะถูกต้อง
เวลานี้
จะเขียนหนังสืองานอยู่ลูก ยิ่งกว่าด็อกเตอร์นะ ขอบคุณขอบคุณกันนะครับ สิ่งทำให้ผู้อ่านนะครับเข้าใจไว ไม่ได้คิดนานเนาะบางครั้งบางเวลาการอ่าน จะคิดถึงชื่อนามสกุลของพี่น้องของเรา บางครั้งไวไปก็ผิดช้าไปก็จะผิดไม่รู้จะว่ายังไงบางครั้งบางเวลาก็กราบขออภัยที่เดียวกัน
ทำบุญโยนเหรียญนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะโยนเหรียญนะคะ
เนื่องจากสะกดกับการที่เขียนอ่าน ตัวหนังสือมันก็ไม่ค่อยไวเท่าไหร่หรอกแต่มันอ่านนะครับคิดไม่นานขอบคุณที่เดียวกับพี่น้องของเราจาก
ได้ไหมได้ไหม
แก่พระทหารจากร่างกาย
มีเหรียญไหม
ใดก็ตามเออ
เหรียญอยู่ในกระเป๋าค่ะ
นะครับ อาจารย์แม่เจ้าชาติ
เหรียญไหนนี่นะ
สาธุกระเป๋า
ก่อนมน้องจะบุญกับมีโชคมีชัยเด้อทั้งไปนะครับนะให้ได้บุญเยอะๆ
กระเป๋าใหญ่
ในนี้ใช่ไหม
บุญมากๆมาบาให้ได้บุญมาก
จ้ะ นี่ค่ะบริเวณ
จากไหนได้บุญเยอะ
จะมาถึงก็โยนเหรียญนะคะโยนเหรียญได้นะคะ
ไป กันคนละของคนละบาทนั่นแหละ บุญในหาบาทในมือเด้อแม่เด้อ
สวยงามมากค่ะมี
บุญนี้
ไอน้ำด้วย
โบราณบ้านผมบอกว่าในหาเอาบริยาลูกหลาน
มาลองถ่ายถ่าย
จากไหนน้องสูง
เหมือนแบบมันเป็นชั้นน้ำ
บุรีรัมย์บอก
ได้ไอน้ำไง
บ้านเลย
เออมันเหมือนกับเป็น
สวย
อำเภอ
เออของเทวดา
สถาน โอ้ แม่ว่าเราอยู่อำเภอ ฮะ ถวายให้เลยโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวแอดจะโยน สาธุ อ้าตกน้ำตุ่มตุ่ม เข้าแล้วแม่นมาก
เออไม่โดน
ขอขออีกวะ
เออได้เข้าเหรียญเดียวค่ะ
เข้าเหรียญเดียวไปเลยค่ะ ไปต่อนะคะ มาชมบารมีสาธุค่ะ พญานาคปู่ยิ้มนะปู่ยิ้มนะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะปู่ยิ้ม ร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะ
ร้อนมากไหม
ร้อน ไม่นี่ก็
นิดนึง
รู้สึกดี
รู้สึกดี
ร้อนแต่มันไม่ถึงขนาด ทุกคน
อ่า
ถ้ามีโอกาสก็มากราบอ่าเก็บภาพ
มาเก็บภาพไว้ดูนะคะ เก็บภาพไว้ดูแล้วไปฝั่งโน้นค่ะ
ความสวยความงาม
สัพปริวารานิ
อ่าแล้วไปฝั่งโน้นต่อ
ภิกขุสังฆัสสะ
ช้าช้าทำเป็นแม่ในข้างนึง
อโนชยามะ สัพโนวันเต
ตั้งได้สุดไปทางไหน
ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสุกูระจิวรานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ
สวยงามมาก
อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ถ้ามา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หน้าหนาวคือจะ เนาะ
ขอน้อมถวาย
บรรยากาศ อันนี้มัน
กับปัจจยทานังข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันนี้พญานาคปู่ยิ้มนะคะ ปู่ยิ้มอ่ะเขาเรียกว่าปู่ยิ้มนะคะ
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่นะคะปู่ยิ้ม
สิ้นกาลและนานเทอญ
อ่า เห็นชัดๆ
สาธุ
ไปค่ะ ไปฝั่งนู้นกันนะคะ เดินเราเดินอ้อมนะคะ
ก็มากันได้พี่น้องเด้อ
วัดไตรสามัคคีนะคะ
สวยงามค่ะ
สวยงาม
ดูว่า เป็นอัน
โลกเฮานี่มันบ่มีค่ากันแหละ
พญานาค
เออ
ล้วนๆเลย
สวยงามมาก ขอโชคขอลาภนะเด้อปู่เด้อ
มาไกล มามาถ่ายคู่กัน
กลับไป นะครับพูดถึงอดีตเมื่อเช้าก็มีคุณใจเนี่ย
สาธุสวยงามไหมคะ
จากบ้านออกมาเนาะ
สวยงามมาก
นอกจากนั้นกระเด็นนะไปหมดแล้ว
สวยงามมากนะ สาธุค่ะ
ยังเหลืออยู่ลูกของพี่ชายเนี่ยเป็นนายอำเภอ
นี่มามาถึงแล้วนะคะ
นะครับคุณพรชัยวงงามเนี่ย
วัด นาคเมืองบาดาลวัด
นามสกุลจากหนองผือ
ไตรคีรีอำเภอศรี
ครับ แต่ไปอยู่ไหนปัจจุบันเนี่ยนะครับก่อนนั้นมาอยู่อุทุมพรก่อนโน้นก็เคยมาอยู่อำเภอศรีสุวรรณ
วัดไตรสามัคคีอำเภอศรีสุวรรณนะคะ มีบริเวณรอบนี้ประมาณนี้นะคะ
เป็นปลัดอาวุโส
ไม่ใหญ่มากนะคะแต่ก็สถานที่เป็น
นะครับ ปัจจุบันก็ไปเป็นนายอำเภอ
งดงามมากนะคะท่านผู้ชม
อยู่ จากอุทุมพรสงสัยไปขุขันธ์ขุขันธ์ก็ไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวเราไป
ไป ขุนหาญเนาะอำเภอใหญ่ๆถ้าอยู่อุทุมพรน่าจะไปอำเภอใหญ่ต่อไปแม่ลาสีก็
ไหว้หลวงปู่กันนะคะ ไปขอโชคหลวงปู่กันนะคะ หลวงปู่สวงนะคะ
ที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรา มาก็จะคือมาที่เดียวกันจากนั้นจะมีพี่น้องของ
ไปค่ะ ไปกระท่อมหลวงปู่สวงกันนะคะ
จะเป็นเกษตรเนาะโอเคนางสาวเกษตรชายบุตร
ไปไป ไปกระท่อมหลวงปู่สวงนะคะ
นะครับสองร้อยบาทจากกรุงเทพมหานคร
ไปขอโชคปู่กันนะคะหลวงปู่กันนะคะ
กับท่าน ร้อยโท วัชระ โอเคนะลูกเนาะ นะครับขอบคุณขอบคุณกบุญกุศลของพี่น้องของเราสาธุชนจากใกล้ไกล น้ำใจมีก็ร่วมกันบริจาคตามศรัทธา คนละร้อยสองร้อยคนละยี่สิบสามสิบนะครับขอบคุณกันนะครับนับว่าเป็นบุญเป็นกุศล
กระต๊อบ พระอริยสงฆ์ ศรีสะเกษหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนนะคะ
สาธุชนที่เดินจากที่ใกล้ที่ไกลุ
สาธ
น้ำใจน้ำใจมีนะครับเศรษฐีมาโบราณท่านว่าอย่างนั้น
อ่านะคะเรือนรับรองบุญนะคะ
นะครับ ฝากชื่อเป็นทุนนามสกุลเป็นสะพาน
หลวงปู่สวงกับหลวงปู่หมุนนะคะ
สถานตรงนี้เป็นสถานที่พี่น้องของเราจะได้ร่วมกันนะครับ
สาธุเดี๋ยวเราขอไปกราบไหว้ก่อนนะคะ
มาถึงกี่วันได้ใส่เสื้อเนี่ย ว่างหนึ่งเนี่ยบอกป้าคือเก่งแต่วัน นะครับมาหอดใจใส่เสื้อเลยเนี่ย โอ้คนวาสนาดีเสร็จว่าต้องถอดแล้วต้องเข้าโอ้ยนะครับบ่เคยเห็นคนมารยาทดีสนิทยักเสือเลยเนี่ยอยู่มานี่หลายมือแล้ว นะครับวิ คณะนี้เด้อ ว่ายานห่อนบ่ได้เนาะเอาขยับมาอีกปูเนี่ย สงสัยยืนห่อนตีนแล้ว นะครับ
สาธุ เป็นการอ่ะ ว่าวนะคะว่าวแล้วก็กองฟืนหลวงปู่นะคะ
ได้เลยจ้ะ แต่ผู้นั้นห่อนตีนมาทางพี่เด้อ
จำลองไว้นะคะ มากราบหลวงปู่
เออ มา เพื่อก็ได้พ่อนเลยพอเนาะพ่อนก็ได้ อ่า ก็เลยห่วงเธอ
ค่ะ
สีสว่างพร้อมครอบครัวจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็หนึ่งร้อยบาท นะครับนาย สิรินทร์ จังหวัดอุบลโอ้ อำเภอสิรินธรนาย นาย
ให้เอฟซี
นายอะไรนะใจโลดเหรอ
ขอโชคขอลาภให้
หรือไวโรด
เอฟซี นะคะ ที่ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ
รุนอรุณ นายวัยรุ่น นะครับอัคบาลเนาะ
เดี๋ยววันนี้จะล้วงปิงปองนะคะ
ในเวลา
ขอโชคขอลาภปู่ท้าวเวสนะคะ
นายวัยรุ่นอัคบาลจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีสองร้อยบาทจากนั้นกนางปานจิตสีแก้ว จากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ก็หนึ่งร้อยบาทเมืองอุบลเป็นเมืองนักปราชญ์เมืองโคราชเมืองนักมวยแต่คนสวยก็ไปอยู่สวยคนรางคนงามบ้านโป่งสาวคิ้วโก่งก็ไปอยู่สิรินธรโอ้อยู่สองอย่างเลยสิรินธร จ้า ขอบคุณเด้อ นะครับ สปีกอย่างนี้น่าจะเป็นพี่น้องของเราไม่สุรินทร์กับศรีสะเกษแล้วล่ะ เนาะ นะครับ คุณหนูจ๋า มาจากไหนคะ เจมเปโอเค นะครับ โอชา โอ้นะครับ แล้วมันเบียร์พดบี
ไปค่ะ
โอ้
อ่ะ เดี๋ยวเราจะ เขี่ยลูกบอลนะคะให้
แต่เขียนลงก็ได้นะ
เอฟซี
โอเค
ทุกท่านได้ชม
โอเค โอเคเย่
ตัวไหนคะ
เนมอยู่เขียนเนมลงชื่อ
อ่าเลขแปดนะคะ
ถ้าเขียนไม่เป็น
ค่ะ
ก็ใส่
สาม
อะไรพอเขียนได้ก็เขียนลง
ขอสามตัวนะคะ
นะครับ คำสองคำ เออ นะครับ
เลข
มี
สองค่ะ
สตางค์โน้นอยู่ตรงโน้นมีเหรียญนะเออไปแลกตรงโน้นได้แต่ตรงนี้เหรียญไม่มีที่มีไหมหลวงปู่
สองค่ะ
มีเหรียญอยู่
เลข อ่ากลับหัวค่ะ
สตางค์เหรียญบาทลงมา
เลขเจ็ด แปดสองเจ็ด นะคะ
ถ้าพี่น้องจากนะครับ
แปดสองเจ็ดนะ
กัมพูเชียประเทศ
จำไว้นะคะโอเคค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเราไปไหว้
โอเค
ปู่ปู่ปู่สมพอกทรัพย์ต่อนะคะ
แลกได้เลย แลกกัน
ขอ
โน้
ขอโชคขอลาภจากปู่ท้าวเวสสุวรรณเสร็จก็มาเบิกทรัพย์
อันนี้ครับโน้อยู่โน้น ยะ หนึ่งร้อยนะ เออหนึ่งร้อย ร้อย
สองตัว
เนาะ
สองตัวใช่ไหม
นะครับ
ใช่ค่ะเมื่อกี้สามตัวอันนี้สองตัวนะคะ
วันก่อนเขาเขียนกี่บาทนะ วันห้าเขียนกี่บาท
สาธุขอหลวงปู่ถวายนะคะ
โอเค ใช่ไหม
สาธุขอหลวงปู่ให้พรลูกหลานนะคะ ให้โชคให้ลาภนะคะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ห้า นี่เป็นร่างปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะขออภัย
มารถคันไหนนี่จ๊ะ รถอยู่เนาะ
ได้ห้านะคะสองตัวนะคะ
โอเค
เป็นกายมนุษย์
แทงพี่น้องของเราจากกัมพูเชียเด้อ นะครับ
ห้าสามนะคะ
ขอบคุณขอบคุณ นะครับ
ห้าสามสองตัวค่ะที
คุณพ่อขาคุณพ่อครับ
่
โน้ขึ้นไปข้างบนเด้อไปกราบไปไหว้ด้านบนนะสวยๆงามๆเลยเด้อเด้อสตางค์บอกเอสตางค์มันมักจะมีเงินเหรียญอยู่นะตรงนู้น
กายมนุษย์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ สาธุค่ะ
ไป
ค่ะสรุปสรุปเลขนำโชคนะคะโชคลาภในงวดวันที่หนึ่ง
โอเค thank you นะครับหลานน้อยเธอมีเงินไปแล้ว นะครับมีเงินเหรียญไป
มีนาคมนะคะได้ตัวไหนคะ
น้ำดื่มฟรีได้ลงให้เด้อนะครับสี่ตึกนะ
แปด แปดสองเจ็ดนะคะแล้วก็สองตัวก็ห้าสามนะคะ
เออ สี่ถึงไอ้ดื่มน้ำฟรีได้เลยตามฟรีตรงนี้เนาะ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะวันนี้มาขอปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะในการล้วงปิงปอง
นะครับ
ประจำวันที่หนึ่งมีนานี้นะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
โอเค thank you นะครับพี่น้องของเรา
ที่เกาะนาคเมืองบาดาลวัดไตรสามัคคี
จากกัมพูเชียไปกราบไปไหว้เด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่าน
นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เอ่อกี่บาทโอเคนะครับวันให้